สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ YOU WIN I WIN Official เจอร์เก้น คล็อปป์ประกาศอำลา liverpool หลังจบฤดูกาลนี้ จอร์เก้น คล็อปป์กุนซือของ liverpool เผยว่าเขาจะอำลาตำแหน่งหลังจบฤดูกาลการแข่งขันนี้ โดยเทรนเนอร์ชาวเยอรมันย้ายมาคุมทัพหงส์แดงในเดือนตุลาคมในปี สองพันสิบห้า ก่อนจะพาทีมประสบความสำเร็จคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เอฟ เอ คัพ คาราบาวคัพ ยูฟ่าซูเปอร์คัพ และฟีฟ่าเวิลด์คัพมาครองอย่างยิ่งใหญ่ โดยสโมสรเปิดเผยว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ได้แจ้งการตัดสินใจของเขาให้กับบอร์ดบริหารทราบตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาหลังจาก liverpool จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษแถลงยืนยันว่าเจอร์เก้น คล็อปป์จะอำลาตำแหน่งผู้จัดการทีมหลังจบฤดูกาลนี้ โดยให้เหตุผลว่าเขาหมดพลังในการทำหน้าที่นี้หลังอยู่ตำแหน่งมานาน แปด ปีครึ่ง แม้ยังเหลือสัญญาอีก สอง ปีครึ่งก็ตาม โดยเจอร์เก้น คล็อปป์ได้บอกว่าผมเข้าใจว่ามันคงช็อกกับคนจำนวนมากในเวลานี้เมื่อทราบข่าวเป็นครั้งแรก แต่แน่นอนผมสามารถอธิบายหรืออย่างน้อยก็พยายามอธิบายได้ ผมรักทุกอย่างเกี่ยวกับสโมสรแห่งนี้อย่างแท้จริง ผมรักทุกอย่างที่เกี่ยวกับเมืองนี้ ผมรักทุกอย่างที่เกี่ยวกับแฟนบอลของเรา ผมรักทีม ผมรักสตาฟ ผมรักทุกสิ่ง แต่ผมยังคงต้องตัดสินใจครั้งนี้เพื่อแสดงให้เห็นว่าผมมั่นใจว่านี่คือการตัดสินใจที่ผมต้องทำ นี่คือสิ่งที่ผมเป็นอยู่ ผมจะบอกยังไงดี หมดไฟ ผมไม่มีปัญหาอะไรในตอนนี้ ผมรู้มาสักพักแล้วว่าผมจะต้องประกาศเรื่องนี้ในสักวันหนึ่ง แต่ผมสบายดี ผมรู้ว่าผมไม่สามารถทำหน้าที่เดิมซ้ำๆต่อไปได้อีกแล้ว หลังจากหลายต่อหลายปีที่เราได้ใช้เวลาด้วยกัน หลังผ่านช่วงเวลาทั้งหมด และหลังผ่านทุกสิ่งที่เราได้เผชิญมาด้วยกัน ความเคารพยิ่งมากขึ้น ความรักที่มีให้คุณยิ่งมากขึ้น และสิ่งที่ผมติดค้างพวกคุณก็คือความจริง และนั่นคือความจริง ท้ายที่สุดเจอร์เก้น คล็อปป์ได้ฝากข้อความถึงแฟนบอล liverpool ทั่วโลกก่อนจะเข้าสู่ช่วงครึ่งฤดูกาลสุดท้ายของเขากับสโมสร ผมอยากให้คุณยอมรับการตัดสินใจครั้งนี้ มันคงจะดีมากๆ และถ้าผมสามารถขออะไรคุณได้อีกอย่าง หลังจากบอกคุณว่าอย่าเพิ่งรีบร้องเพลงของผมเร็วเกินไปนัก หลังจากบอกคุณให้ส่งเสียงดังในสนามอะไรพวกนั้น ถ้าผมขออะไรคุณได้อีกอย่าง มันคงจะเป็น อย่าทำให้เกมในสนามเป็นเรื่องของผม เพราะไม่จำเป็นเลย และสิ่งที่ผมต้องการมาตลอดคือเสียงเชียร์เพื่อทีมไม่ใช่เพื่อตัวผม และนี่คือหนึ่งในกุนซือของ liverpool ที่แฟนบอลรักมากๆ และเขาได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่กับสโมสรแห่งนี้แล้ว สุดท้ายขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิป ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ